ใบความรายวิชา เพศวิถีศึกษา เรื่อง วิธีการคุมกำเนิด โดยครูยูดี สินชัย แผนกวิชาสามัญสัมพันธ์ วิทยาลัยการอาชีพบางปะกง วิธีการคุมกำเนิด วัตถุประสงค์ 1 นักเรียนมีความเข้าใจเรื่องการคุมกำเนิด 2 นักเรียนสามารถอธิบายผลกระทบที่เกิดขึ้น จากการเพศสัมพันธ์ที่ไม่พร้อมได้ สาระการเรียน 1 การคุมกำเนิด 2 ประเภทของการคุมกำเนิด 3 ข้อดี ข้อเสียของการคุมกำเนิด วิธีการคุมกำเนิด แบ่งออกเป็น 2 ประเภทหลักๆ ได้แก่ การคุมกำเนิดแบบถาวร และการคุมกำเนิดแบบชั่วคราว ซึ่งมีหลากหลายวิธี แต่ละวิธีนั้นขึ้นอยู่กับความเหมาะสมแต่ละบุคคล ความต้องการในการมีบุตร ระยะเวลาในความต้องการคุมกำเนิด ผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นการคุมกำเนิดชนิดชั่วคราวแบบใช้ฮอร์โมนได้แก่ ยาคุมกำเนิดชนิดรับประทาน ยาฉีดคุมกำเนิด ยาคุมแผ่นแปะ ยาฝังคุมกำเนิด แบบไม่ใช้ฮอร์โมนได้แก่
การคุมกำเนิดของหญิง
ถุงยางอนามัยนับวันปลอดภัยเป็นวิธีการคุมกำเนิดแบบธรรมชาติ
ห่วงคุมกำเนิด คุมกำเนิดชนิดถาวรได้แก่
หญิงต้องมีรอบเดือนปกติ
ทำหมันชาย
ทำหมันหญิงนับหน้า7หลัง7ข้อดี
เป็นการนับ
ไม่ต้องกินยา ข้อเสียถ้าประจำเดือนมาไม่ตรง ก็อาจคลาดเคลื่อนได้